ส่องเบลล่ากับพี่หมื่นล้านวิวชวินและโมเมนต์จุ๊บเหม่งซาท้านใจคนโสดเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด วี หนึ่งปล่อยภาพหวานรับวันสงกรานต์ที่ทำเอาคนโสดทั่วประเทศ ต้องมองบนรัวๆกับซีนน่ารักพี่หมื่นล้านวิวชวินนักธุรกิจทายาทตระกูลดังกำลังจุ๊บเหม่งหวานใจอย่างแม่นายบลาล่ารานีในทริปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน งานนี้บอกเลยว่าสงกรานต์หวานเจี๊ยบ Lucky in Love จริงๆช่วงนี้สำหรับนางเอกเบลล่ารานีว่าที่สะใภ้หมื่นล้านบ้านเจียรวนนท์หลังจากเปิดตัวคบหนุ่มหล่อวิวชวินอินสตาแกรมของเบลล่าก็ปาโมเมนต์หวานให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดที่เบลล่าย้อนไปโพสต์รูปทริปเกาหลีในวันสงกรานต์ แต่เหมือนวาเลนไทน์มากๆเพราะว่าเบลล่าได้ปล่อยช็อตหวาน ซีนรูปคู่ คู่กันกับหนุ่มวิวชวินที่หลายคนเห็นแล้วยังต้องกรี๊ด ฟินแทนเบลล่า และพากันเข้ามาคอมเมนต์เช่นลงรูป สิบสาม เมษายนหรือ สิบสี่ กุมภาพันธ์เกาหลีหรือทะเลน้ำตาลนี่สงกรานต์หรือวันวาเลนไทน์คะทุกคนหวานกว่าน้ำตาลอีก ไว้หวานมากเขาหวานกัน แล้วเราจะเขินทำไมนะใจฟู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฉันโสด ฟิน โอ้ยโอ้ยมดกัดมากตอนนี้หวานมาก สงกรานต์หรือวาเลนไทน์คะเนี่ยน่ารักที่สุดและพี่เบลสวยมากทุกรูปเลยไปเที่ยวกันบ่อยๆมันฟิน เกาหลีเกาใจคนโสดตุยไปเลยครับ